ละครสะท้อนสังคมเรื่องแม่คนเดียวลูกเลี้ยงไม่ได้ ทำไมไม่กลับบ้านนอกบ้างล่ะลูก โธ่แม่อย่าเสียงดังไปสิเดี๋ยวคนแถวนี้ก็ได้ยินหรอกนี่มันหมู่บ้านคนรวยนะจะอายไปทำไมกันก็ในเมื่อมันคือเรื่องจริงลูกร่ำรวยขนาดนี้ให้แม่มาอยู่ด้วยคนได้ไหมแม่แก่แล้วอยู่บ้านนอกคนเดียวมันก็น่าเบื่อพ่อของลูกก็ตายไปตั้งนานแล้วไม่มีใครอยู่กับแม่เลยไม่ได้นะแม่ผมให้แม่อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกแม่กลับไปอยู่ที่บ้านนอกซะ ทำไมแม่จะอยู่บ้านนี้ไม่ได้แม่เป็นแม่ของลูกนะแต่บอกนะว่ารังเกียจแม่ในบรรดาพี่น้องทั้ง3คนลูกก็เป็นลูกชายคนเดียวที่แม่รักที่สุด ก็ผมบอกแล้วไงว่าแม่อยู่ที่นี่ไม่ได้ถ้าหากว่าแม่ต้องการเงินเอาไว้ผมจะส่งให้ก็แล้วกันแม่ก็รู้ว่าภรรยาของผมเธอไม่ถูกชะตากับแม่แม่ไปอยู่กับพี่ๆก่อนก็แล้วกันนี่อย่าบอกนะว่าลูกรักเมียมากกว่าแม่ที่ผ่านมาแม่ไม่เคยมายุ่งวุ่นวายกับครอบครัวของลูกเลยแต่ตอนนี้แม่แก่แล้วแม่ก็ต้องการจะอยู่กับลูกหลาน แม่ไม่ได้ต้องการเงินลูกก็รู้ งั้นแม่ก็ไปอยู่กับพี่ๆตอนนี้ผมต้องกลับเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวเมียผมสงสัยยายอ่อนมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดท่านมีลูกชายและลูกสาวรวมกัน3คนตอนนี้ท่านก็แก่ชรามากแล้ว จึงอยากจะมาขออาศัยอยู่กับลูกชายที่ท่านรักมากที่สุดแต่ก็โดนปฏิเสธ ยายอ่อนรู้สึกเสียใจกับลูกชายคนสุดท้องจึงได้ไปหาลูกสาวคนที่สองลูกสาวคนนี้ยายอ่อนก็รักเช่นกันยายจึงคิดว่าลูกสาวคงจะให้ท่านอาศัยอยู่ด้วยได้ อะไรนะแม่จะมาอยู่กับหนูอย่างนั้นหรอหนูให้แม่อยู่ด้วยไม่ได้หรอกนะแม่ก็รู้ว่าสามีของหนูน่ะเขาไม่ชอบให้คนอื่นมาอยู่ด้วย แต่ว่าแม่ไม่ใช่คนอื่นนะแม่เป็นแม่ของหนู ก็ลองพูดกับสามีของหนูดูสิเขาคงไม่ว่าหรอกหนูก็เห็นนี่ว่าแม่แก่แล้วจะให้แม่อยู่ที่บ้านนอกคนเดียวจะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้เกิดเป็นอะไรไปแล้วไม่มีใครเห็นล่ะนี่ทำไมแม่ถึงพูดไม่รู้เรื่องนะ มันลำบากตรงไหนแม่คนเดียวทำไมเลี้ยงไม่ได้ น้องของหนูก็เหมือนกันหนูขอร้องนะคะแม่กลับไปเถอะถ้าหากว่าสามีของหนูเขาเหมือนคนอื่นหนูก็ให้แม่อยู่ด้วยแล้ว หนูอธิบายไปแม่ก็ไม่เข้าใจหรอกงั้นแม่ไปอยู่กับพี่เดือนนะรายนั้นเขาต้องให้แม่อยู่ด้วยอยู่แล้ว ส่วนหนูแม่เลิกคิดไปได้เลย แม่น่ะรักหนูกับน้องชายของหนูมากแต่ละคนไม่อยากจะเลี้ยงดูแม่ เสียแรงจริงๆที่แม่รักพวกหนูมากกว่าพี่เดือนไม่ให้แม่อยู่ด้วยแม่ก็ไม่อยู่จำเอาไว้นะยายอ่อนด่าทอลูกสาวคนที่สองหวังจะให้เธอสำนึก แต่ก็เปล่าเลยลูกสาวกลับคิดว่ายายอ่อนมารบกวนชีวิตครอบครัวของเธอ เธอจึงเดินหนีแม่ไปอย่างไม่แยแส และที่พึ่งที่สุดท้ายก็คือบ้านลูกสาวคนโตของยายอ่อน หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าเดือน ยายอ่อนรักลูกสาวคนนี้น้อยที่สุด แต่ในวันนี้ท่านกลับต้องมาขออยู่อาศัยกับเธอ แม่ก็มาอยู่กับหนูสิคะ หนูก็เคยบอกแม่แล้วว่าให้แม่มาอยู่ที่นี่แต่แม่ก็ไม่ยอม ส่วนน้องๆน่ะช่างเถอะค่ะไม่เป็นไรหรอก หนูดีใจนะคะที่แม่คิดแบบนี้ นี่หมายความว่าแกจะให้แม่อยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอเดือน แม่คิดว่าแกจะโกรธแม่ซะอีกกับเรื่องราวที่ผ่านมา แม่รู้ว่าแม่อาจจะลำเอียง รักน้องๆมากกว่าแกไปสักหน่อย แต่จริงๆแม่ก็รักแกนะ หนูก็รักแม่ค่ะ นี่ไม่โกรธแม่ใช่ไหม หนูไม่เคยโกรธแม่เลยนะคะ ดีซะอีกแม่มาอยู่กับหนู ยายอ่อนรู้สึกดีใจมาก ที่ลูกสาวคนโตยินยอมให้ท่านอยู่ด้วย ถึงแม้ว่าลูกสาวคนนี้จะไม่ค่อยได้รับความรักจากท่าน แต่ว่าเธอก็ยังรักและเคารพยายอ่อนเหมือนเดิม หญิงสาวเคยชวนแม่มาอยู่ด้วยกันตั้งนานแล้ว แต่ว่ายายอ่อนก็ปฏิเสธ น่าเสียใจจริงๆ น้องสาวกับน้องชายของลูกน่ะไม่ยอมให้แม่อยู่ด้วย ทั้งๆที่แม่ก็รักพวกเขามาก ดูแลเขาอย่างดีมาตลอด แต่กับหนูลูกสาวที่แม่ไม่ค่อยได้สนใจดูแล หนูกลับเป็นคนที่อยากจะเลี้ยงดูแม่ แม่ดีใจจริงๆนะ ปล่อยพวกเขาไปเถอะค่ะ ตอนนี้อาจจะกำลังหลงระเริงอยู่กับเงินทอง แม่ก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ แต่อยากจะให้หนูนะเรียกน้องๆมารวมตัวกันที่นี่ได้ไหม ยายอ่อนมีเรื่องสำคัญที่จะต้องบอกกับลูกๆทั้ง3คน จึงได้ให้ลูกสาวคนโตเรียกน้องๆมาพบกันที่บ้านของเธออย่างพร้อมหน้า ยายอ่อนคิดว่าหากลูกๆทุกคนได้รู้ว่าเรื่องที่ท่านจะพูดนั้นเป็นเรื่องอะไร ทุกคนคงจะตกใจและตื่นเต้นมาก ส่วนเดือนเองก็สงสัยว่าแม่จะพูดเรื่องอะไร น้องชายและน้องสาวของเดือนเกรงใจพี่สาวมาก เมื่อพวกเขาได้รับข้อความว่าให้มาเจอกันที่บ้านของเดือนอย่างด่วนที่สุด พวกเขาก็รีบมาทันทีทั้งที่ไม่ได้อยากมา ที่แบบนี้รีบมาเลยนะ สามีไม่ว่าเอาหรอ โอ๊ยหนูเกรงใจพี่หรอกน่ามีอะไรจะพูดก็รีบพูดมาเถอะแม่ มันเสียเวลาพวกหนูรู้ไหม นั่นน่ะสิ แม่กับพี่มีอะไรจะพูดก็รีบพูดมาเถอะ ชักช้าจริงๆ แต่แม่อย่ามาบ่นนะที่ผมไม่ให้แม่อยู่ด้วยนะแม่ไม่ได้จะพูดเรื่องนั้นหรอกนะวางใจได้ ถ้าอย่างนั้นมีอะไรก็รีบๆพูดมาสิคะ นี่อยู่กับแม่แป๊บหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปกันฮะทำไมต้องรีบกลับ ท่านเป็นแม่ของพวกเรานะ ฟังนะทุกคน ตอนนี้แม่ขายที่นาของพ่อได้150 ล้าน จริงเหรอครับแม่ ผมดีใจที่สุดเลย ทำไมแม่ไม่บอกผมตั้งแต่ทีแรกล่ะ บอกจะเซอร์ไพรส์เหรอจ๊ะ ทุกคนดีใจกันใช่ไหมที่แม่มีเงินมากมายขนาดนี้ โธ่พี่เป็นใครก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาแม่ไปอยู่กับหนูไหมไม่ได้แม่ต้องอยู่กับผม เอาล่ะฟังนะแม่จะอยู่กับพี่เดือนและยกเงินทั้งหมดให้กับเขา เพราะว่าพี่เขาจะเลี้ยงดูแม่ ไม่ได้นะแม่แม่ต้องแบ่งเงินให้ผมด้วยทำไมไม่บอกตั้งแต่ทีแรกล่ะ หากเธอเลี้ยงแม่ตั้งแต่ทีแรกก็คงได้เงินแล้วก็แม่ไม่บอกนี่นาหนูนึกว่าแม่จะมาอยู่ฟรีๆแม่รักลูกทั้งสองคนมากกว่าพี่เดือนแต่ก็ไม่มีใครอยากจะเลี้ยงแม่สักคน แต่แม่จะให้พี่เดือนคนเดียวไม่ได้นะเงินตั้ง150 ล้าน นายแม่บอกว่ารักผมมากที่สุดแม่ก็ต้องเอาเงินนั่นให้ผมสิ แม่รักลูกมากก็ใช่ แต่ว่าลูกไม่ได้รักแม่เพราะฉะนั้นแม่ควรให้เงินกับคนที่รักแม่ ไม่ให้หนูก็ไม่เอาจำไว้เลยนะ จำไว้ทั้งแม่ทั้งพี่เดือนนั่นแหละ แม่คะอย่าเสียใจไปเลยเอาไว้หนูจะคุยกับน้องๆให้ แม่พูดจริงๆนะแม่จะยกเงิน150 ล้านให้กับเดือน ส่วนหนูจะแบ่งให้น้องๆคนละเท่าไหร่ก็ตามใจ เรื่องแบ่งหนูแบ่งแน่ค่ะแต่ว่าหนูอยากจะให้บทเรียนกับพวกเขา หรือแม่คิดว่าไงคะ ดีเหมือนกันจ้ะลูกให้บทเรียนกับน้องๆบ้างก็ดีเห็นแก่เงินกันจริงๆในท้ายที่สุดยายอ่อนก็ได้อาศัยอยู่กับลูกสาวที่มีชื่อว่าเดือน ท่านรู้สึกซาบซึ้งใจในตัวลูกสาวคนนี้มาก ถึงแม้ที่ผ่านมาท่านจะรักเธอน้อยกว่าลูกคนอื่นๆแต่ว่าเดือนก็ยังรักและกตัญญูต่อแม่ ผิดกับน้องชายและน้องสาวที่บ่ายเบี่ยงไม่ยอมเลี้ยงดูแม่ แต่พอรู้ว่าแม่มีเงินมากมายพวกเขากลับเปลี่ยนใจ แต่ก็นั่นแหละมันสายเกินไปแล้ว